นี่ก็ได้คลิป เป็นคลิปให้หมู่เบิ่งนะครับนะ ครับบรรยากาศยามเย็นๆครับผมบ่ได้กรีดยามมื้อเว็นดอก เพิ่นกรีดส่ำนี้ล่ะนะครับนะ มือเดียวก็ได้ครับผม บ่ได้ยาก เห็นบ่ จับ นี่เห็นบ่ครับผม มือเดียวครับ บ่ได้ยาก แล้วแล้ว นี่เอาใส่ครับ ครับแล้ว เฮาได้กรีดยางให้หมู่เบิ่ง จับๆ ครับผม ใกล้จะแล้วแล้วครับ เหลืออีกสองสามต้นก็แล้วละ ปล่อยให้ซอเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวหั่นละครับผม คลิปนี้ขอจบไว้ ถ่ายกล้องแหม ย่าง โอ้ย เตื้อย เตื้อย เตื้อยนะครับเนาะ อันนี้หน้าต่ำ ยางหน้าต่ำก็ต้องเมบลงตั๊วครับ เมบลง สร้างคอนเทนต์แล้วเมบลงตั๊วครับ มันค่อยสิได้ครับ เมบ นี่ละ มื้อนี้เข้าสวน เขาบ่ได้กรีดยามมื้อคืนดอกครับ เขากรีดตอนนี้ละนะครับผม กรีดอากาศแบบนี้ เห็นบ่ครับผม กรีดอากาศแบบนี้นะ ให้กำลังแรงเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชม ถ่ายกล้องแหม ย่าง โอ้ย เตื้อย เตื้อย เตื้อยนะครับเนาะ อันนี้หน้าต่ำ ยางหน้าต่ำก็ต้องเมบลงตั๊วครับ เมบลง สร้างคอนเทนต์แล้วเมบลงตั๊วครับ มันค่อยสิได้ครับ เมบ ครับแล้ว เฮาได้กรีดยางให้หมู่เบิ่ง จับๆ ครับผม ใกล้จะแล้วแล้วครับ เหลืออีกสองสามต้นก็แล้วละ ปล่อยให้ซอเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวหั่นละครับผม คลิปนี้ขอจบไว้ กรีดยากกรีดช้าคือเพิ่นเลยครับ เบิ่งเอาครับผม ครับผม การกรีดยางดีมากครับผม ครับแล้ว เฮาได้กรีดยางให้หมู่เบิ่ง จับๆ ครับผม ใกล้จะแล้วแล้วครับ เหลืออีกสองสามต้นก็แล้วละ ปล่อยให้ซอเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวหั่นละครับผม คลิปนี้ขอจบไว้ นี่ละ มื้อนี้เข้าสวน เขาบ่ได้กรีดยามมื้อคืนดอกครับ เขากรีดตอนนี้ละนะครับผม กรีดอากาศแบบนี้ เห็นบ่ครับผม กรีดอากาศแบบนี้นะ ให้กำลังแรงส่งงานครับผม อ่ะ มาเบิ่งเด้อบัดนี้ เดี๋ยวพี่วีจะกรีดให้เบิ่งครับผม อ่ะ จับกล้อง เอาเข้าไปเด้อ จับกล้องไว้ จับกล้องไว้ พี่วีจะกรีดให้เบิ่งเด้อนี่ครับผม ผมบ่ได้ ไปต่อ ไปต่อ นี่เด้อครับผม น้ำยางก็จะออกมาลักษณะนี้ครับผม พอกรีดยางแล้วจักหน่อยครับผม เพิ่นก็จะไปหาเยี่ยมบ้านเพื่อน นี่หางานส่งก่อน นี่ครับผม <laughs> คนหันหลังไม่ค่อยไหล ทางเด้อ คันสิเบิ่งเพิ่นกรีดยางครับผม วิธีกรีด มือเดียวก็ได้ครับผม บ่ได้ยาก เห็นบ่ จับ นี่เห็นบ่ครับผม มือเดียวครับ บ่ได้ยาก แล้วแล้ว นี่เอาใส่ครับ มือเดียวก็ได้ครับผม บ่ได้ยาก เห็นบ่ จับ นี่เห็นบ่ครับผม มือเดียวครับ บ่ได้ยาก แล้วแล้ว นี่เอาใส่ครับ แล้วแล้ว ส่ำนี้ครับ เอาเลย มาเลย เอามา ตามมา ตามมา จะเฮ็ดให้เบิ่งครับผม เอามาใกล้ๆ เอามาใกล้ๆ นี่ครับผม วางมีดใส่จังซี่ครับผม นี่ ผมแล้วแล้ว ส่ำนี้ครับ เอาเลย มาเลย เอามา ตามมา ตามมา จะเฮ็ดให้เบิ่งครับผม เอามาใกล้ๆ เอามาใกล้ๆ นี่ครับผม วางมีดใส่จังซี่ครับผม นี่ มือเดียวก็ได้ครับผม บ่ได้ยาก เห็นบ่ จับนี่เห็นบ่ครับผม มือเดียวครับ บ่ได้ยาก แล้วแล้ว นี่เอาใส่ครับ ถ่ายกล้องแหม ย่าง โอ้ย เตื้อย เตื้อย เตื้อยนะครับเนาะ อันนี้หน้าต่ำ ยางหน้าต่ำก็ต้องเมบลงตัวครับ เมบลง สร้างคอนเทนต์แล้วเมบลงตัวครับ มันค่อยสิได้ครับ เมบ ส่งงานครับผม อ่ะ มาเบิ่งเด้อบัดนี้ เดี๋ยวพี่วีจะกรีดให้เบิ่งครับผม อ่ะ จับกล้อง เอาเข้าไปเด้อ จับกล้องไว้ จับกล้องไว้ พี่วีจะกรีดให้เบิ่งเด้อนี่ครับผม ผมบ่ได้ จับจังซี่แล้ว เรียบร้อยครับ บ่ได้ยากนี่ โอเคบ่นี่ มา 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 กรีดยางครับผมนี่ นี่ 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 นี่เพิ่นกรีดยาง นี่แล้วละ แต่เพิ่นกรีดยาง เพิ่นกรีดเหม็นเด้ ผมกรีดบ่เหม็นครับผม อ่ะ มาเบิ่งครับผม <laughs> ขยับมาเรื่อยๆ มื้อนี้อากาศกำลังสวยงามครับ นี่ ส่ำนี้นะครับเนาะ อากาศเห็นบ่ อากาศกำลังดี แดดกำลังส่อง นี่เพิ่นกรีดแล้ว เรียบร้อย นี่เห็นไหมครับผม สงฟ้าว คันเวลาเฮาเข้ากล้องนะ โอ้ย เลี้ยวปับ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  แต่ว่าเวลาบ่ นี่ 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 นี่เพิ่นกรีดยาง นี่แล้วละ แต่เพิ่นกรีดยาง เพิ่นกรีดเหม็นเด้ ผมกรีดบ่เหม็นครับผม อ่ะ มาเบิ่งครับผม มา นี่ก็ได้คลิป เป็นคลิปให้หมู่เบิ่งนะครับนะ ครับ บรรยากาศยามเย็นๆ ครับ เพิ่นบ่ได้กรีดยามมื้อเว็นดอก เพิ่นกรีดส่ำนี้ล่ะนะครับนะ มือเดียวก็ได้ครับผม บ่ได้ยาก เห็นบ่ จับ นี่เห็นบ่ครับผม มือเดียวครับ บ่ได้ยาก แล้วแล้ว นี่เอาใส่ครับ ครับเนาะ เฮาได้กรีดยางให้หมู่เบิ่ง จับๆ ครับผม ใกล้จะแล้วแล้วครับ เหลืออีกสองสามต้นก็แล้วละ ปล่อยให้ซอเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวหั่นละครับผม คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชม ขยับมาเรื่อยๆ มื้อนี้อากาศกำลังสวยงามครับ นี่ ส่ำนี้นะครับเนาะ อากาศเห็นบ่ อากาศกำลังดี แดดกำลังส่อง นี่เพิ่นกรีดแล้ว ครับเนาะ เฮาได้กรีดยางให้หมู่เบิ่ง จับๆ ครับผม ใกล้จะแล้วแล้วครับ เหลืออีกสองสามต้นก็แล้วละ ปล่อยให้ซอเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวหั่นละครับผม คลิปนี้ขอจบไว้เพียง นี่ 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 นี่เพิ่นกรีดยาง นี่แล้วละ แต่เพิ่นกรีดยาง เพิ่นกรีดเหม็นเด้ ผมกรีดบ่เหม็นครับผม อ่ะ มาเบิ่งครับผม มาพอดีนะครับ มันกำลังเย็นพอดีนะครับเนาะ มาเบิ่ง ยายพรเพิ่นกรีดยางให้เบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้พรนี่ พรนี่จะบ่งามปานใด <laughs> พอดีนะครับ มันกำลังเย็นพอดีนะครับเนาะ มาเบิ่ง ยายพรเพิ่นกรีดยางให้เบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้พรนี่ พรนี่จะบ่งามปานใด <laughs> ครับเนาะ เฮาได้กรีดยางให้หมู่เบิ่ง จับๆ ครับผม ใกล้จะแล้วแล้วครับ เหลืออีกสองสามต้นก็แล้วละ ปล่อยให้ซอเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวหั่นละครับผม คลิปนี้ขอจบไว้เพียง ส่งงานครับผม อ่ะ มาเบิ่งเด้อบัดนี้ เดี๋ยวพี่วีจะกรีดให้เบิ่งครับผม อ่ะ จับกล้อง เอาเข้าไปเด้อ จับกล้องไว้ จับกล้องไว้ พี่วีจะกรีดให้เบิ่งเด้อนี่ครับผม ผมบ่ได้ เป็นจังซี่ล่ะครับผม นี่ นี่ ไหลบ่แฮงดอกครับผม แต่มื้ออื่นเช้าเต็มถ้วยพุ้นเด้นี่ ห่างออกดีตัว ครับผม มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ครับผม โอเคป่ะครับ โอเค มานี่ บัดนี้ สิพาเบิ่ง อ่ะ ไปซ้อ ไปซ้อ ผมโอเค ยิ้ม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  ปุ้นน่ะ เห็นบ่ อ่ะครับ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ครับผม พอได้กรีดยางให้หมู่เบิ่ง ส่งงานครับผม อ่ะ มาเบิ่งเด้อบัดนี้ เดี๋ยวพี่วีจะกรีดให้เบิ่งครับผม อ่ะ จับกล้อง เอาเข้าไปเด้อ จับกล้องไว้ จับกล้องไว้ พี่วีจะกรีดให้เบิ่งเด้อนี่ครับผม ผมเมียบลง เมียบลง นี่เห็นบ่ ผมเพิ่นกรีดแล้วแล้ว น้ำยางก็จะ นี่ พอได้คลิป เป็นคลิปให้หมู่เบิ่งนะครับนะ ครับ บรรยากาศยามเย็นๆ ครับ เพิ่นบ่ได้กรีดยามมื้อเว็นดอก เพิ่นกรีดส่ำนี้ล่ะนะครับนะ เรียบร้อย นี่ เห็นไหมครับผม สงฟ้าว คันเวลาเฮาเข้ากล้องนะ โอ้ย เลี้ยวปับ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  แต่ว่าเวลาบ่พอดีนะครับ มันกำลังเย็นพอดีนะครับนะ มาเบิ่งยายพรเพิ่นกรีดยางให้เบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้พรนี่ พรนี่จะบ่งามปานใด <laughs> ไปต่อ ไปต่อ นี่เด้อครับผม น้ำยางก็จะออกมาลักษณะนี้ครับผม นี่ละ มื้อนี้เข้าสวน เขาบ่ได้กรีดยามมื้อคืนหรอกครับ เขากรีดตอนนี้ละนะครับผม กรีดอากาศแบบนี้ เห็นบ่ครับผม กรีดอากาศแบบนี้เนี่ย เฮ้ย กำลังแรง <laughs> คนหันหลังไม่ค่อยไหล ทางเด้อ คันสิเบิ่งเพิ่นกรีดยางครับผม วิธีกรีดผม โอเค ยิ้ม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  ปุ้นน่ะ เห็นบ่ อ่ะครับ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ครับผม พอได้กรีดยางให้หมู่เบิ่งนะครับเนาะ พอได้กรีดยางให้หมู่เบิ่ง จับๆ ครับผม ใกล้จะแล้วแล้วครับ เหลืออีกสองสามต้นก็แล้วละ ปล่อยให้ซอเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวหั่นละครับผม คลิปนี้ขอจบไว้ยางเพิ่น เอาพอได้ให้เบิ่ง นี่ผมแล้วแล้ว ส่ำนี้ครับ ไปเลย มาเลย เอามา ตามมา ตามมา จะเฮ็ดให้เบิ่งครับผม เอามาใกล้ๆ เอามาใกล้ๆ นี่ครับผม วางมีดใส่จังซี่ครับผม นี่ <laughs> คนหันหลังไม่ค่อยไหล ทางเด้อ คันสิเบิ่งเพิ่นกรีดยางครับผม วิธีกรีด <laughs> คนหันหลังไม่ค่อยไหล ทางเด้อ คันสิเบิ่งเพิ่นกรีดยางครับผม วิธีกรีด เป็นจังซี่ล่ะครับผม นี่ นี่ ไหลบ่แฮงดอกครับผม แต่มื้ออื่นเช้าเต็มถ้วยพุ้นเด้นี่ ห่างออกดีตัว ครับผม มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ครับผม โอเคป่ะครับ โอเค มานี่ บัดนี้ สิพาเบิ่ง อ่ะ ไปซ้อ ไปซ้อ พอดีนะครับ มันกำลังเย็นพอดีนะครับนะ มาเบิ่งยายพรเพิ่นกรีดยางให้เบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้พรนี่ พรนี่จะบ่งามปานใด <laughs> มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ครับผม โอเคป่ะครับ โอเค มานี่ บัดนี้ สิพาเบิ่ง อ่ะ ไปซ้อ ไปซ้อ เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณที่รับชม มือเดียวก็ได้ครับผมบ่ได้ยาก เห็นปะ จับนี่เห็นบ่ครับผมมือเดียวครับบ่ได้ยากแล้วแล้ว นี่เอาใส่ครับ ไปต่อไปต่อนี่เด้ครับผม น้ำยางก็จะออกมาลักษณะนี้ครับผมพอดีนะครับมันกำลังเย็นพอดีนะครับนะมาเบิง ยายพรเพิ่นกรีดยางให้เบิงเด้อครับเด้อ อันนี้พรนี่พรนี่จะบ่งามปานใด <laughs> คนจะหันหลังไม่ค่อยไหล นั่นเด้อค่ะสิเบิ่งเพิ่นกรีดยางครับผมวิธีกรีด ส่งงานครับผมอ่ะ มาเบิ่งเด้อบัดนี้เดี๋ยวพี่วีจะกรีดให้เบิ่งครับผมอ่ะจับกล้องเอาเข้าไปได้จับกล้องไว้จับกล้องไว้พี่วีจะกรีดให้เบิ่งเด้อนี่ครับผมผมบ่ได้ ส่งงานครับผมอ่ะ มาเบิ่งเด้อบัดนี้เดี๋ยวพี่วีจะกรีดให้เบิ่งครับผมอ่ะจับกล้องเอาเข้าไปได้จับกล้องไว้จับกล้องไว้พี่วีจะกรีดให้